สวัสดีครับ วันนี้ผมจะพูดถึงเรื่องการสร้าง Folder นะครับ การย้ายเมลนะครับ การลบเมลนะครับ เรื่องแรกที่เราจะพูดกันนะครับ ก็คือการสร้าง Folder นะครับ วิธีการสร้าง Folder ตัวนี้นะครับ เข้าไปที่หน้าเมลนะครับ ด้านซ้ายมือนะครับ เมนูด้านซ้ายนะครับ จะมีคำว่า Folder ตัวนี้นะครับอยู่นะครับ ให้เราคลิกขวานะครับ เลือก New Folder ขึ้นมานะครับ จะเจอหน้าต่าง Create Folder ตัวนี้นะครับ ให้เราใส่ชื่อ Folder ที่เราทำการสร้างนะครับ อันนี้ผมจะใส่เป็น A หนึ่ง สอง สาม สี่ นะครับ เสร็จแล้วนะครับ location ด้านล่างนี้นะครับ จะให้เราระบุว่า Folder นี้จะให้ไปอยู่ที่ไหนนะครับ จะให้ไปอยู่ใน เอ เอส หรือจะให้อยู่ใน Folder นะครับ อันนี้ผมก็จะเลือกให้ไปอยู่ใน Folder นะครับ ตัวนี้นะครับ เสร็จแล้วกดโอเครอสักครู่นะครับ โปรแกรมกำลังสร้าง Folder ที่เราทำการ create ขึ้นมาให้นะครับ เสร็จแล้วเรามาดูนะครับ คลิกเครื่องหมายบวกลงมานะครับ ก็จะเจอละ Folder ที่เราสร้างขึ้นเมื่อกี้นะครับ A หนึ่ง สอง สาม สี่ นะครับ การสร้าง Folder ยังมีวิธีอื่นๆอีกนะครับ วิธีอื่นนะครับ วิธีที่สองนะครับ เราสามารถสร้าง Folder ได้โดยการคลิกไปที่เมนูนะครับ ด้านบนนะครับคำว่า create นะครับ จะมีคำว่า Folder อยู่นะครับ คลิกที่ Folder นะครับ จะขึ้นโชว์หน้าหน้าต่าง create folder ให้เหมือนกันนะครับ ส่วนอีกวิธีหนึ่งนะครับ เราจะเห็นในแท็บเมนูบาร์นะครับ จะเห็นรูป Folder อยู่ รูปหนึ่งนะครับ ด้านข้างจะมีลูกศรชี้ลงนะครับ คลิกลูกศรด้านข้างของ Folder ตัวนั้น จะมีคำว่า create folder อยู่นะครับ ตัวนี้ก็เป็นอีกวิธีหนึ่งที่สามารถสร้าง Folder ได้เหมือนกันนะครับหลังจากที่เราได้สร้าง Folder เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ อันนี้เราก็จะมาพูดถึงในเรื่องที่สอง ในข้อของการย้ายอีเมลนะครับ การย้ายเมลนะครับ สามารถทำได้หลายวิธีนะครับ ในกรณีว่าสมมติเราต้องการย้ายเมลใน Inbox เข้าไปอยู่ใน Folder A หนึ่ง สอง สาม สี่ นะครับ สามารถย้ายได้อย่างไรนะครับ ให้เราคลิกเมลที่ต้องการจะย้ายนะครับ แล้วกดที่ Folder ตัวนี้นะครับ กดที่ Folder นี่นะครับ จะขึ้นหน้าต่าง move to folder ขึ้นมานะครับ หลังจากที่ขึ้นหน้าต่างแล้วมันจะให้เราเลือก Folder ที่เราต้องการจะเก็บอีเมลฉบับนี้ไว้ที่ไหนนะครับ นี่เราจะมาทดลองกันใน Folder ที่เราสร้างเมื่อกี้นะครับ A หนึ่ง สอง สาม สี่ หลังจากนั้นเสร็จแล้วให้ทำการกด move นะครับ อีเมลฉบับนี้จะวิ่งเข้าไปอยู่ในอีเมลใน Folder ที่เราสร้างเมื่อกี้ หนึ่ง สอง สาม สี่ ตัวนี้ทันทีนะครับ ตอนนี้เมลได้วิ่งไปแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาลองดูกันครับว่าเมลถูกวิ่งไปหรือเปล่านะครับ เมลนี่ถูกวิ่งเข้ามาเก็บใน Folder ที่เราทำการ move เรียบร้อยแล้วนะครับ ส่วนอีกวิธีหนึ่งนะครับ เป็นวิธี แล้วแต่ว่า ความถนัดของแต่ละคนนะครับ ว่าจะใช้ในส่วนไหนจะใช้ส่วนนี้หรือจะเป็นวิธีที่สองแบบนี้นะครับ วิธีสองใช้เมาส์นะครับ คลิกอีเมลที่ต้องการนะครับ กดค้างนะครับทำการลากเข้ามาใส่ Folder ที่เราสร้างนะครับ นะครับอีเมลฉบับเมื่อกี้ก็จะถูกย้ายเข้ามาใน Folder นั้นเรียบร้อยแล้วนะครับ อันนี้ก็คือเป็นการย้ายอีเมลเข้า Folder ที่เราสร้างนะครับ ต่อมาในเรื่องถัดไปนะครับ ที่เราจะพูดถึงนะครับ การลบอีเมลนะครับ วิธีการลบอีเมลนะครับ สามารถลบได้หลายวิธีเลย นะครับ การลบอีเมล สมมุติเราต้องการจะลบอีเมลตัวนี้ ที่อยู่ใน Folder เอ หนึ่ง สอง สาม สี่ นี่แหละ นะครับ จะสามารถลบได้อย่างไรนะครับ จะเห็นในเมนูบาร์นะครับ ตัวนี้จะเห็นรูปถังขยะอยู่นะครับ คลิกเมลที่ต้องการจะลบนะครับ แล้วก็เลือกกดไปที่ ถังขยะตัวนี้นะครับ ถ้าเมาส์ไปชี้ จะขึ้นชื่อว่า move to trash นะครับ นะครับ กดคลิกเข้าไปนะครับ อีเมลฉบับนี้จะถูก delete เข้าไปในถังขยะทันทีนะครับ อีเมลตัวนั้นจะวิ่งเข้ามาแล้วนะครับ ถ้าในกรณีที่เราลบอีเมลตัวนั้นไปแล้วนะครับ เผลอกดผิดนะครับ อีเมลตัวนี้เรายังสามารถ restore กลับมาได้นะครับ โดยคลิกที่อีเมลที่ต้องการจะ restore นะครับ แล้วจะมีปุ่ม restore อยู่ด้านบน นะครับ กด restore เลยครับ อีเมลนี้จะถูกดึงกลับไปยังที่เดิม ที่ Folder ที่เราทำการลบนะครับ ก็จะมาอยู่นี้แล้วนะครับ ในกรณีที่ เผลอลบออกจากถังขยะไปนะครับ ตัวนี้ อีเมลตัวนี้จะถูกลบ อัตโนมัตินะครับ จากระบบภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ ไม่ต้องกลัวว่าอีเมลนี้จะหายไปนะครับ เราสามารถ restore กลับไปได้นะครับ อันนี้ก็จะเป็น ในส่วนของการสร้าง Folder การย้ายเมล และการลบเมล ขอบคุณครับ